ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงนะครับจะมาแนะนำร้านอร่อยเป็นประจำเหมือนทุกสัปดาห์เลยครับผม
ตีตาย ร้านเขามีชื่อว่าดินนั่นเองครับผมเปิดทุกวันนะตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม
ครับ
ร้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่ชั้น G ตึก 3 ย่านมิตรทาวน์นั่นเอง
ร้านนี้เป็นร้านอาหารสไตล์ไต้หวันผสมแบบสไตล์ญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน
ครับแต่ก่อนอื่นระหว่างที่เราพ่อลูกกำลังถ่ายทำกันอยู่นะฮะมีแค่เราสองคนเท่านั้นนะครับที่ถอดแมสนะฮะส่วนทีมงานท่านอื่นเนี่ยก็ยังคงใส่แมสเหมือนเดิมนะฮะและทางร้านเนี่ยเขาก็ได้มีการจัดโซนนิ่งให้เราถ่ายทำนะฮะเว้นระยะห่างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับและหลังจากที่ถ่ายทำไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสองคนกลับไปยังพื้นที่สาธารณะก็กลับไปปฏิบัติตามกฎการป้องกันโรคโควิด -19 อยู่นะครับผม
มาร้านดินก็ต้องสั่งเมนูนี้เลยเสี่ยวหลงเปานึ่งครับผม
นี่ฮะอยู่ในเข่งเลย
นี่ วิธีการทานนะครับก็คือนี่ฮะใส่ช้อน
ฮะ
แล้วก็เจาะรูสักนิดหรือกัดสักนิดนึงก็ได้
ด้านในจะมีซุปอยู่
ซดน้ำซุปไปเรียบร้อยรสชาติโอเคเลยท่านผู้ชม หมูสับข้างในรสชาติดี
เข้มข้นรสมันจัดจ้าน
แล้วไอ้ซุปน้ำซุปนี่เวลากัดเข้าไปแล้วมัน
หวานกำลังดีแล้วก็มีแป้งนุ่มๆกำลังฟินโอ้ยเคี้ยวหนึบหนับกำลังดีเวลาเราทานเข้าไปแล้วมันดึงลิ้นดึงรสชาติลิ้นได้ดีมากเลย
แตกออกมา เมนูที่สองครับเขาเสิร์ฟมาเป็นสไตล์เหมือนราเมงญี่ปุ่น
นี่เลย
ตันตันเมนครับผม
ตันตันเมนน้ำซุปสูตรเฉพาะนะครับที่ได้รสชาติของถั่วและงาบดแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมด้านบนเนี่ยจะมีหมูสับนะฮะหมูสับอันนี้เนี่ยเขาไปนำไปผัดซอสมาด้วย
เฮ้ยแปล
ดีไหม
กน้ำซุปเขาเข้มข้นมากเลยนิกลองชิมดูเด็ นี่มีถั่วเข้าไปด้วยไหม
อันนี้ถั่วแน่นมากแต่ว่ามันเป็นความเข้มข้นที่ลงตัวนะ โอ้จานนี้ดีมากเลย
ว่าเขา collab กันได้ลงตัว
เคี้ยวไปนี่กำลังฟินเลยมีรสชาติเพิ่มเข้ามานิดนึงต่อที่เมนูต่อไปดีกว่าข้าวหน้าเต้าหู้หมาโผนั่นเอง
ผมชอบเรื่องของข้าวญี่ปุ่นที่ผสมอยู่เต้าหู้นุ่มนวลมากแล้วก็ซอสที่เขาทำมาราดตรงท็อปปิ้งเนี่ยนะมีกลิ่นหม่าล่าแล้วก็มีต้นหอมทำให้จานนี้สมบูรณ์แบบมากเลย
ครับ perfect มาก
พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดูว่าถ้ามาที่ร้านดินแห่งนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย มาอร่อยกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
วันนี้นิกก็พาผมมา
ใช่ครับร้านที่มีชื่อว่าดินนั่นเองนะฮะเปิดทุกวันนะท่านผู้ชมเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่มตั้งอยู่ที่ตึกสามย่านมิตรทาวน์ชั้น G นั่นเองนะฮะเป็นร้านอาหารไต้หวันนะครับที่ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นได้อย่างลงตัวครับผมเมนูที่ต้องมากินก็คือเมนูเสี่ยวหลงเปาทอดนั่นเองครับ
เฮ้ยแปลกเว้ย
เขาก็คือมีการทอดแป้งเพิ่มเข้ามาในส่วนของฐานเพื่อที่จะทำให้ตัวที่เสี่ยวหลงเปาเนี่ยนำไปนึ่งแล้วเอามาวางเนี่ยมาทำให้ perfect แล้วออกมาในรูปแบบนี้นั่นเอง
น้ำพุ่งว่ะ <laughs> อารมณ์เหมือนเราไปกินเกี๊ยวซ่าที่มันใส่มาเป็นถาดอะ
แป้งตัวเสี่ยวหลงเปากับแป้งอันนี้ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไอตัวแป้งเนี่ยยังมีความนุ่มเหมือนเดิม
ใช่
แต่ไอตัวนี้มันเหมือนแป้งเกี๊ยวซ่า
ใช่แต่มันกรอบกำลังพอดีเลยนะ
ก็ทำบางๆเทไปแล้วก็เกลี่ยโอ
ใช่ คือ้ต้องเก่งนะต้องมีพิถีพิถันพอสมควรนะ
จานนี้ท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าถ้าคุณอยากจะลิ้มลองนะมีที่ร้านดินที่สามย่านมิตรทาวน์เท่านั้นนะและผมบอกเลยถ้ามาที่ร้านนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
กับเมนูที่ชื่อว่าเสี่ยวหลงเปาทอดของร้านดินนั่นเองครับอร่อยขนาดนี้ครับพ่อลูกเล่งหงขอมอบนะครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับทั้งแบบสูตร original และขิงผง 100% นะครับสามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟทั้งที่ Big C Max Value CJ Express นะครับ Lotus Foodland Villa หรือช่องทางออนไลน์นะครับทาง Line ID ของเรานะครับ @HerberHouse ครับ Shopee Lazada ครับ search เข้าไปที่ @herberhouse_official หาซื้อดื่มได้เลยเพื่อสุขภาพครับ
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะฮะน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกนะฮะตราเชิญยิ้มนั่นเองครับน้ำปลาร้าอารมณ์ดีของลุงเป็ดเชิญยิ้มของเรานี่เองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะครับ
อร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงมอบป้ายให้เลยครับร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย เป็นอาหารไต้หวันที่ผสมผสานความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปได้อย่างลงตัวทางรายการก็เลยต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะครับใครที่อยากลิ้มลองความอร่อยเสี่ยวหลงเปาที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ไหนพ่อลูกเล่งหงขอแนะนำร้านนี้เลยและถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหนลองเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ